เมื่อวิญญาณลายกายล่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอข้าทำลาย
ประกันภัยยังมีชั้นหนึ่ง แล้วคนที่เธอคิดถึงอะเคยมีฉันบ้างปะ
ที่ทักไปหาทุกวันจะให้ฉันทำยังไงได้ล่ะถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายนะ
นวดไหมอะนวดไหม หนึ่งชั่วโมงสิบบาท โอ้ยตังผมอะผมไม่มีจะกินแล้ว ลาบานหวย
โอ้สวัสดีครับ ที่นี่ใช่ที่สถานรับเลี้ยงแมวไหมครับ ที่บ้านมีแมวดื้ออยู่ตัวหนึ่งครับผม หน้าตามันเหรอครับ หน้าตามันก็เป็นสีทองทองตัวมันก็เป็นสลิดสลิดนะครับ แบบสไตล์แบบคนละครึ่งนะครับ มาเฟสเดียวกับรัฐบาลนี่แหละครับ ครับ เอาใส่กล่องได้เลยเหรอครับ เดี๋ยวผมใส่กล่องไว้รอเลยนะครับ ตอนนี้มันเป็นลมแล้วครับ มาเร็วๆนะ
ก่อนจะมาสู้กับลูกฉัน กรุณาเลือกรองพื้นให้เข้ากับสีผิวด้วยจ้ะ ไปจ้ะ วัสัน ไปจ้ะ กระโดดไปเลยจ้ะวัสัน หน้าสไปคอโค้งแบบนี้ยังจะมาสู้อีกเหรอ ไป ออกไป
ไอ้หน้าขนขอหอมหน่อยสิ โอ้โห ท่านนายจะเลียเราขนาดเนี้ย นายอาบน้ำให้เราเลยก็ได้นะ ที่ทำเนี่ยรักจริงๆหรือ
มีคนมาขอซื้อนะครับสามล้านห้านะครับแต่ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ผมขายให้ไม่ได้จริงๆครับสามล้านห้า มันเป็นราคาที่ผมยังไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่ นะครับแต่เพื่อนๆลองเสนอมานะครับว่าจะได้ในราคาเท่าไหร่ นะครับตอนนี้คือคนที่ติดต่อมาคือสามล้านห้านะครับซึ่งผม
ไอ้แม่เหี้ย มึงอะเนี่ยตดกูเห็น ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ย
โอ้โห ห้องน้ำธรรมชาติ อากาศดีเวอร์ ลูกชายก็หล่อมากเช่นกัน โอ้โห ลูกรักของแม่ เฮ้ย ขี่บออกเลยวะภาษาขี่กันยังยังทายเนาะ ไปกบให้น้ำเด้อ
อะไร ถ่ายอีกแยะ ถ่ายทั้งวัน เมมโทรศัพท์ไม่เต็มมั่งอะแล้วไหนถ่ายแล้วมันหล่อป่ะไหนดูดิ เอามาเช็ค
ใครจะเข้ามาอยู่ในใจเราอะเอาแมสมาด้วยนะ เพราะข้างในคนเยอะมาก
ใจผมจะหลายฮะหัวใจของผมแตกสลายเป็นล้านล้านชิ้นเลยแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเฉียงเฉียงแล้วในที่จุดใจที่แตกออกเป็นเฉียงเฉียงก็ถูกบดละเอียดเป็นปุยปุยหมดเลยตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไป
โอ้ยกูดีใจเหลือเกินที่มึงเล่น ตอนแรกซื้อมาคิดว่าจะไม่เล่นแต่แล้ว เล่นเยอะๆนะ โอ้ย
บิวตัวเองไว้ บิวตัวเองไว้ ฉันต้องหุ่นดี ฉันต้องเป็นประชากรที่ไร้พุงจุอุ้ยไก่ เค เอฟ ซี อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนมฮันนี่โทสไม่สนไม่สนต้องไม่สน อุ้ยเคลปอุ้ยเค้กโอ้ยเยอะกว่าโต๊ะจีนอีก มากมายน้ำลายกระฉูด เอื้อก
หิวเข่าหิวเข่าหิวข้าวหิวเข่าหิวเข่าหิวเข่าคอยหิวข้าวคอยหิวเข่าหิวเข่า
กินด้วยได้ไหม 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 กินด้วยได้ไหม
อะไรครับ
กินด้วยได้ไหม ใครจะเข้ามาอยู่ในใจเราอะเอาแมสมาด้วยนะ เพราะข้างในคนเยอะมาก
ชอบตรงไหนก็บอกกันตรงๆ ไม่ต้องเอาปากกามาวงหรอก มันเลอะเทอะ
อากาศหนาวเหรอลูก อากาศหนาวเหรอคะ นอนเก็บเท้ากันหมดเลยอะ เก็บเท้าเหรอลูก อากาศหนาวเหรอลูก เก็บเท้าทุกตัวเลยนะ อากาศหนาวอะแม่เปิดแอร์แรงไปเหรอ หืม มีตัวหนึ่งไม่เก็บตัวหนึ่งขอข้าว ไม่ได้โก ดู นอนเก็บเท้าหมดเลยนะอ่ะถ่ายขุดอ้วนกันขุดอ้วนก็นอนเก็บเท้านะขุดอ้วนมีเท้านะ แต่เก็บไปแล้ว
สำหรับคนที่อยากผอมที่กำลังลดความอ้วนนะ คุณต้องเลิกกินข้าว และหันมากินเราแทน
เลี้ยงไม่ไหวแล้ว กินเก่งมาก แมวลูกครึ่ง ครึ่งวันแดก ครึ่งวันนอน จานหน้าซองถึงหลวงตา รับแล้วห้ามส่งคืน บ๊ายบาย
ช่วยแล้วค่ะ ไม่ใช่เกาไม่ใช่เกาไม่ใช่เกามา ไม่ใช่เกาพุงมา จะเกาพุง มันจะเกาพุง โอ้ย ใจร้ายกับแม่
ฉันเอาไม่ออกแล้ว ฉันเอาไม่ออก ตัดเลย ใครจะเข้ามาอยู่ในใจเราอะเอาแมสมาด้วยนะ เพราะข้างในคนเยอะมาก พอดีที่บ้านไม่ได้สอนให้ประหยัดเลยใช้ความน่ารักสิ้นเปลืองไปหน่อย ใครจะเข้ามาอยู่ในใจเราอะเอาแมสมาด้วยนะ เพราะข้างในคนเยอะมาก พี่กีด้วยได้ไหมพี่กีด้วยได้ไหม
ไม่มีเขาไม่ได้ขาย
มนุษย์ไทย
มนุษย์เก็บของให้ครับ
กีกีด้วยได้ไหม กีด้วยได้ไหม
อะไรครับ
กีด้วยได้ไหม
ไม่ได้มันต้องรอ
เขาบอกว่ากินด้วยได้ไหม
ไป
เลี้ยงไม่ไหวแล้ว กินเก่งมากแมวลูกครึ่งครึ่งวันแดกครึ่งวันนอนจานอาซองถึงหลวงตา รับแล้วห้ามส่งคืน
อะไร ถ่ายอีกแยะ ถ่ายทั้งวัน เมมโทรศัพท์ไม่เต็มมั่งอะ
บาป เมื่อวานให้เลขอะไรมา หนึ่ง รู้ไหมเนี่ยว่าโดนหวยกินน่ะ รู้ เนี่ยไม่ถูกเลยสักกะเลขนึงเนี่ยใครจะรับผิดชอบ ห้าก็ไม่มี <laughs> เดือนนี้ไม่ต้องกินข้าวอร่อยเลยนะ บาป
ได้
<laughs> รับผิดชอบเลยงวดหน้าขอแบบปัวปัวปังปังเข้าใจไหมลูก
ครับ
<laughs>
โอเค ครับ
บ่อยากหัวคากบ่อยากกินต้มไก่อันนี้ส้นกู ควาย บ่อยากเสียใจบ่อยากกินเหล้าเก่าอันนี้แก้วกู
คาบผ้ามา ไก่ ไหนใคร ใครทำตัวไหน ตัวไหนข้ามมาลูก ตัวไหนข้ามมาตัวไหนเป็นหมา ตัวไหนเป็นหมา เฮ้ยส้มส้มหรือเปล่า เต่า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 หรือเปล่า เป็ดเป็ดอ่ะ เป็ดปะ มันไม่รู้ไม่ชี้กันสักตัวเลยบอกเลย ครับผม
ไม่ลูก
คอยดังและคอยยิงคอยยิงในใจ คันบ่หักก็บอกกันแต่ที่แรกผู้สาวมาหลอกลวงกันยัง
หลอกลวงนะ
เจ้าหลอกลวงคอย
พี่ พี่ก็เข้ามาแย่งกล่องน้อง ลูกน่าสงสาร น่าสงสารทุเรียน อ๋อ โดนแย่งกล่องแล้วลูก นั่งเฝ้า นี่มันกล่องอะไรนะ ใครๆก็แย่งกัน โอ้โห น่าสงสาร
คิดหาทางออกทางใหม่สายอย่าเมา น้องอาสาปิดฝาขวดเหล้า ซอยเจ้าเก็บแก้วเก็บจอง ยามใดไอ
เขาบอกว่า เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง แต่ถ้าไม่มีปากกาก็เอาถังสีมาเลยก็ได้ เอามาเลย
ทุเรียน ไม่ต้องปิดไว้ ไม่ต้องหลบ นี่ลูกทำของแม่ขาดนี่ นี่ ลูกทำขาดเอาซองนี้เหรอ โอ้ เลือกซองเก่งซะด้วยนะทุกคน เอาซองตรงๆกว่าเพื่อนเลยนะทุกคน
มีเด็กมานอนดาดฟ้าตัวเดียว พี่พี่ดูสิ นี่ไงเด็กคนเนี้ย อืมโอ้โห เนี่ยล้มโชว์ไปเลย ล้มโชว์ไปเลย ใช่ไหม ใช่ไหม เป็น เป็นโชว์พุงเลยเหรอคะ โชว์เลย โชว์หุ่นเลย สงสารมาอยู่ดาดฟ้าตัวเดียวสงสาร
ว่า กรรมทางใจมีโทษมากกว่ากรรมทางกายและกรรมทางวาจา ข้อความจากอุปาลิวาทสูตร คำโปรย คนที่ไม่มีความอิจฉาจะอยู่เย็นและนับถือตัวเองได้อย่างน่าอิจฉาเป็นที่สุด มุมมองอันควรได้จากพุทธพจน์ ความมีรูปงามและความขี้เหร่เป็นพลังครอบงำที่ยิ่งใหญ่ ดึงเอาทั้งชีวิตของมนุษย์ให้หลงจมอยู่กับเงาตนเองในกระจก และหลงมองออกนอกตัวด้วยความติดใจ วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างหน้าตาคนอื่น แค่หัวข่าวดาราดังดูน่าเกลียดหน่อย ก็อาจเป็นเรื่องซุบซิบไม่รู้จบได้ ทำไมต้องมามัววิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่ปั้นแต่งกันตอนเกิดไม่ได้ จะมองกันที่คุณ หนึ่ง โกรธธรรมดา ขาดสติ หัวฟัดหัวเหวี่ยง กว่าไฟโกรธจะดับได้ต้องใช้เวลานาน อันนี้เป็นเรื่องของคนธรรมดาทั่วไป ที่ไม่คิดฝึกสติสู้กับความโกรธ